พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะป้าจอยเกษตร ห้า G มาคือเก่าค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้มาอธิบายเกี่ยวกับการฉีดพ่นหนอน ในไร่ข้าวโพดช่วงที่หนอนระบาด พี่น้องบางคนมือใหม่อาจจะบ่ทันฮู้วิธีการพ่นหนอน ผู้ใดที่ฮู้เคล็ดลับแล้ว ผู้ที่มีความชำนาญในการฉีดพ่นหนอนกะเม้นใต้คลิปให้พี่น้องลูกๆหลานๆผู้ที่เป็นมือใหม่มาศึกษาในคลิปของเฮานะคะ ว่าเฮาจะพ่นในช่วงเวลาใด พ่นอายุข้าวโพดกี่วันแบบนี้นะคะ พี่น้องเดี๋ยวในคลิปนี้มาฟังรายละเอียดไปนำกันนะคะกะขออภัยผู้ที่มีความรู้ที่ชัดเจนกว่าเฮานะพี่น้อง สำหรับการฉีดพ่นหนอนในไร่ข้าวโพดควรจะเริ่มต้นเมื่อข้าวโพดอายุสักประมาณ สิบห้า วันเป็นต้นไปนะคะ บางท่านจะทำบ่คือกันนะคะ พี่น้องบางท่านก็มันก็แล้วแต่ว่า พื้นที่แปลงข้าวโพดของเฮามีหนอนลงหรือยังนะคะ ถ้าหนอนบ่ทันลงก็ รอคอยไปก่อนค่ะพี่น้องรอว่าหนอนจะลงวันไหนเฮาค่อยไปฉีดพ่นกันนะคะ การฉีดพ่นหนอนบางท่านก็จะใช้เป็นโดรน โดรนฉีดพ่นทั่วทั้งแปลงผู้ที่ผู้ที่เพิ่นทำไร่ข้าวโพดเยอะๆหลายๆหลายหลายหลายร้อยไร่เพิ่นจะใช้โดรนฉีด แต่ว่าคันคือป้าจอยเนี่ยเฮาปลูกบ่หลายเนาะเฮาปลูกระหว่างสี่ไร่ห้าไร่แบบนี้เฮาก็ใส่เป้ฉีดไปเลยค่ะพี่น้องคะสะพายเป้อยู่ด้านหลัง ฉีดตามแถว จี้ลงยอด จี้ลงยอด แต่ละแถวแต่ละแถวไปเลย ถ้าทำแบบเนี้ย หนอนมันจะตายดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราใช้โดรนฉีดเนี่ยก็ตายคือกัน แต่ว่า โดรนเนี่ยมันจะเป็นฝุ่นละอองเนาะบางครั้งใบข้าวโพดมันจะ กลบอยู่ที่ยอดข้าวโพด ซึ่งในบางบางต้นมันก็จะบ่โดนตัวหนอนนะ การที่ฉีดพ่น จี้ลงยอดเนี่ยจะมีประสิทธิภาพกว่ากันได้ผลกว่ากันนะคะ นี่แหละค่ะเทคนิคของเฮาค่ะพี่น้อง ระยะแรก ถ้ามีหนอนลงระบาดเฮาก็ฉีดพ่นช่วงอายุของหนอเอ่อข้าวโพดประมาณ สิบห้า วันนะพี่น้อง อายุ สิบห้า วันเฮาก็เริ่มฉีดเป็นครั้งแรกนะคะ ฉีดปุ๊บใส่ปุ๋ยทันทีค่ะพี่น้องคะปุ๋ยที่เฮาใส่ก็เป็นปุ๋ยยูเรียนะ ทั้งฉีดหนอนทั้งใส่ปุ๋ย ใส่พร้อมกันเลยก็ได้ค่ะพี่น้องฉีดหนอนไปสักประมาณ สองถึงสาม วันนี้เฮาก็ฉีด ฉีดพ่นหนอนสัก สองถึงสาม วันเฮาก็ค่อย ใส่ปุ๋ยยูเรีย ไปตามหลังก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงใส่ปุ๋ยยูเรียนั้นต้องมีพื้นที่ดินต้องชุ่มนะพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยยูเรียเนี่ยเขาต้องการละลาย ละลายแบบเร็วนะ ปุ๋ยยูเรียนี่เป็นเป็นปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง ซึ่งปุ๋ยยูเรียจะเป็นสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ จะเน้นความงามค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าใส่ปุ๋ยยูเรียลงไปเนี่ยข้าวโพดจะเขียวขจีงามเลยนี่แหละค่ะเทคนิคของการปลูกข้าวโพดของเฮาช่วงนี้ราคาข้าวโพดของเฮาจะบ่บ่มีว่าจะขึ้นเด้อพี่น้องคะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อ่า เอ่อไม่มีว่าราคาจะพุ่งขึ้นแล้วก็ บ่มีว่าจะลดก็ยังยังอยู่ประมาณหกบาทค่ะพี่น้องคะถ้าเกิดเปรียบเทียบอยู่ในปีกายนี่ปีกายนี่ราคาข้าวโพดอยู่ที่เก้าบาทถึงสิบสองบาทเลยนะแต่ว่าในปีนี้ ข้าวโพดของเฮาลดลงฮวบฮาบเหลืออยู่ แต่ละพื้นที่เฉลี่ยอยู่ที่ราคาหกบาทเท่านั้นหกบาทนี่ความชื้นอยู่สักประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องแต่ละพื้นที่บางพื้นที่ก็จะจะราคาบ่คือกันปานใดแต่ว่าจะจะบ่เกินนี้หรอกค่ะพี่น้องคะบางคนก็ได้หกบาทห้าสิบสตางค์บางคนก็ได้ห้าบาทหกสิบสตางค์แต่ละพื้นที่เขาจะซื้อไม่เหมือนกันแต่ว่ารู้แค่ว่า ราคาข้าวโพดในช่วงนี้บ่กระเตื้องขึ้นเลยนะคะตอนนี้ราคาข้าวโพดยังไม่มีข้อมูลค่ะพี่น้องคะยังบ่มีข้อมูลนะคะ ก็ได้แจ้งให้พี่น้องแค่นี้นะคะเพราะว่าราคาข้าวโพดในจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่ของเฮาเองเนี่ยจะจะมีราคาอยู่ที่หกบาทนะความชื้นอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องคะการทำไร่ข้าวโพด มันก็ทำได้อยู่ปีละหนึ่งครั้งแล้วก็ลงทุนเยอะมากเลยพี่น้อง เยอะมากเลยบ่ฮู้ว่าจะปลูกแบบใดดีบ่ฮู้ว่าเราจะปลูกหยังดีเนาะบางคนก็ไม่เอาแล้วข้าวโพดว่าซั่นว่า ลงทุนก็เยอะราคาก็ถูกเออมันก็ถูกจริงนะพี่น้องแต่ว่าเราก็ต้องปลูกคือเก่าถึงแม้ว่าราคาจะถูก หรือจะแพงก็ต้องปลูกคือเก่านะพี่น้องเพราะว่าเราได้ลงทุนแล้วบางคนลงทุนเจาะน้ำบาดาลซื้อสายน้ำหยดมาซื้อท่อ พี วี ซี มาลงทุนกองเอเหล่อยู่ในทุนยังบ่ทันได้กำไรก็มีคือกันค่ะพี่น้องคะเพราะว่าฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาข้าวโพด อยู่ในลักษณะนี้เราก็ต้องปลูกคือเก่าเนาะพี่น้องเอาเอาเอากำไรมันบัดทีนี้เพราะว่าต้นทุนของเรามันก็ไปนำอุปกรณ์ของเราแล้วนะคะ ถ้าเกิดผู้ใดมีอุปกรณ์คือรถไถรถเครื่องปลูกเป็นของตัวเองก็ปลูกได้ได้น้อยดีกว่าไม่ได้เพราะว่าข้าวโพดเฮานี่บ่มีดอกค่ะพี่น้องคะว่าจะขาดทุน ได้อยู่หากได้บ่หลายนะ ยังดีกว่าเฮาจะไปปลูกเอ่อพืชที่ที่เฮาบ่ชำนาญเนาะยังจั่งใดก็เฮาก็มีอุปกรณ์การปลูกข้าวโพดอยู่แล้วเฮาก็ต้องปลูก นะคะพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องคะการปลูกข้าวโพดสิได้รับผลผลิตก็คือการฉีดพ่นหนอน สำหรับการฉีดพ่นหนอนเฮาจะฉีดช่วงไหนดี ฉีดช่วงค่ำๆนะพี่น้องบ่สามารถที่จะฉีดช่วงกลางวันได้ถ้าฉีดช่วงกลางวันนี่หนอนมันลงขี้ดินแล้วนะคะหนอนจะขึ้นมากินข้าวโพดของเฮาเนี่ย ตอนตอนสักประมาณทุ่มหนึ่งเขาจะขึ้นมาแล้วนะคะ ที่นี่เขาขึ้นมาแล้วช่วงเช้าๆเขาจะทยอยลงดินไปฝังอยู่ขี้ดินผู้ใดบัดนี้ตามธรรมชาติของหนอนนะบาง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 เวลาเพิ่นก็จะอยู่ในในยอดของข้าวโพดทั้งวันทั้งคืนก็มีคือกันบ่เสมอไปนะพี่น้องเพราะฉะนั้นการฉีดพ่นหนอนควรจะเน้นจี้ใส่ยอดถึงแม้ว่า จะไปจี้ใส่ยอดจังไดเพราะว่าเฮา เฮามีหลายไร่ว่าซั่นมีร้อยไร่เราต้องใช้โดรนแต่ว่าถ้ามีร้อยไร่น่ะก็จ้างพนักงานฉีดได้คือกันนะพี่น้องคะช่วงที่อายุข้าวโพดน้อยๆนะอายุข้าวโพดไม่ถึงเดือนหรือถึงเดือนแบบเนี้ยเฮาก็เฮาก็จี้ใส่ยอดเลยนะคะ การที่ฉีดพ่นโดรนเราต้องมีฉีดช่วงที่อายุของข้าวโพด สักประมาณสองเดือน นะพี่น้องหกสิบวันสี่สิบวันก็ได้ค่ะพี่น้องหกสิบวันนี้รู้สึกว่ามันจะแก่แล้วนะกาบของข้าวโพดเนี่ยรู้สึกว่าจะแข็งแล้วออกมาหมดแล้วเฮาเฮาบ่จำเป็นต้องปลูกเฮาบ่จำเป็นต้องฉีดเลยค่ะหกสิบวันเราต้องฉีดพ่นเมื่อช่วงอายุสิบห้าวันยี่สิบวัน สามสิบวันก็แล้วแต่หนอนของเฮานะพี่น้องเพราะว่าช่วงนั้นเฮาก็ต้องกำจัดหนอนให้ได้ซะก่อนก่อนที่จะข้าวโพดจะออกฝักนะเฮาก็ต้องเสพ หนอนให้ได้นะเพราะว่าข้าวโพดนี่ศัตรูพืชศัตรูข้าวโพดอันสำคัญอันฉกาจที่สุดก็คือหนอนค่ะพี่น้องผู้ใดที่เอาหนอนอยู่ก็คือได้กำไรได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็วัชพืชก็คือกันนะวัชพืชเดี๋ยวป้าจอยเกษตร ห้า G เคยลงคลิปเกี่ยวกับวัชพืชการกำจัดวัชพืชในไร่ข้าวโพดควรกำจัดด้วยวิธีการใดถึงจะดีเดี๋ยวจะลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันคลิปนี้เป็นการกำจัดหนอนก่อนนะพี่น้องอ่าคงจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการกำจัดหนอนแล้วนะคะสำหรับยาที่เฮากำจัดหนอนบางคนก็ใส่บ่คือกันนะแต่ของป้าจอยเนี่ยจะมียาอยู่ตัวหนึ่งที่เก่งฉกาจสำหรับเฮานะ เป็นยาของอิมาเมกตินเบนโซเอตนะพี่น้องอิมาเมกตินเบนโซเอต ของทวีหานะซองละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งซองมีหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ถ้าเกิดพี่น้องต้องการใช้เยอะแนะนำให้ซื้อเป็นแบบกระปุกดีกว่านะคะกระปุกละครึ่งกิโลนะคะหนึ่งเป้ยี่สิบลิตรน้ำยี่สิบลิตรใช้หนึ่งช้อนแกงพูนๆนี่จะได้ผลดีเลยบ่ต้องจำบ่จำเป็นต้องไปใส่ผสมฮอร์โมนโน่นนี่นั่นเลยฉีดเฉพาะยาหนอนเพียวๆนะคะพี่น้องเพราะว่าประสิทธิภาพของยาหนอนนี่ก็จะเก่งอยู่นะคะถามว่าใช้สารจับใบไหมบ่ใส่ค่ะพี่น้องคะบ่ใส่สารจับใบเด้อตัวนี้ฉีดหนอนพอโดนหนอนปุ๊บมันตายทันทีละตื่นมื้อเช้ามาตายยาวอีเดียดอลาดเลยล่ะค่ะอ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีนะคะ